สวัสดีครับทุกคนของผมพี่ขวดนะครับเกียงศักดิ์รักษาคม อดีตเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินของสายการบินไทยนะครับทำงานมา สามสิบ ปีด้วยฤทธิ์โควิดนะครับ ก็เลยต้องเอ่อออกจากงานก่อนกำหนดเนาะเอ่อเป็น เอ็ม เอส พี นะครับ ก็มาเจอธุรกิจนะครับของ THEiCON จากการแนะนำของพี่โยนะครับ เพื่อนรักมา สามสิบห้า ปี ก็เลยเปิดใจครับ ลองมาฟังซูมคุณหมอดรหมอเอกนะครับ โอ้โห หลังจากได้ฟัง ธุรกิจของ THEiCON แล้วนะครับ ซึ่งเป็นธุรกิจที่ไม่ใช่ขายตรงนะครับ ที่ไม่ใช่ มีรักษายอดเนาะเป็นระบบ Dropship Fulfillment เราก็ไม่ต้องแพ็คของเอง ไม่ต้องส่งของเอง แล้วก็ที่สำคัญเลยไม่ต้องสต๊อกของนะครับ ก็เห็นโอกาสนะครับในการทำรายได้โอ้โหรู้สึกว่าถ้าการมีทีมงานแล้วก็มีการพัฒนาเรียนรู้นะครับ มีทุกอย่างให้หมดเลย เป็นระบบที่ดีนะครับ บริษัทที่ดีสินค้าดีนะครับ แล้วก็มีการตลาดที่ดีมีพรีเซนเตอร์ มีโฆษณา มีวิดีโออะไรให้เราเอาไปใช้หมดเลยนะครับ และที่สำคัญผลตอบแทนดีมากเลยนะครับ ก็คิดว่าเป็นบริษัทที่เราสามารถฝากชีวิตไว้ได้นะครับ กับอาชีพนี้นะครับ ก็เลยเปิดใจนะครับ เรียนรู้ลงมือทำเริ่มตั้งแต่ระดับ distributor พัฒนามาเป็น supervisor มาเป็น dealer แล้วก็เป็น เอ็ม ซี นะครับ เป็นทีมโค้ชให้คุณหมอด้วย จนทุกวันนี้ขึ้นตำแหน่งถึง Grand Dealer เลยนะครับ พี่ขวดจะไม่หยุดยั้งพัฒนาตัวเองนะครับ